เดี๋ยวดูหน้าใกล้ๆก่อน ดูหน้าใกล้ๆนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกมซี่โครงเนื้อซี่โครงหมูนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ที่ที่มี med kit เยอะจริง ๆ นะครับ แต่ผมเก็บไปใช้ก่อน เดี๋ยวรีบใช้จังเลยวะเนี่ยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ฆ่าไอ้ตัวอ้วนนะครับ ซึ่งเป็นบอสหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เรามีลูกซองโหกระสุน มันเยอะอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงเอ่ย หรือว่าเราต้องวิ่งตะลอน ตะลอนตะลอนตะลอน เออ มีกิกี้เอ้ยจิ้มจิ้ม โอ๊ยโอ๊ย มันลุมกู มันลุมกูเหรอลุมกูเหรอ ลุมกูเหรอ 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 <laughs> กูจะตาย เดี๋ยวกูขอฉีก โอ้ยมึง อะไรอ้าวกระสุน กว่าพวกมึงจะตายเนาะเอ้ย อะไรอ่ะ เอาโดนเลื่อยปัด เอ้ยเออปาดก่อน ปาดก่อนค่อยว่ากัน มันจะมาเรื่อยๆอ้าวตาย <laughs> โดนเลื่อยตัดตาย เดี๋ยวนะ มายังไม่จุ๊บ อะไรของลืออย่าโอ้ยโดนอะไรอะ อะไรของมึง อย่ามายุ่งกับพี่ พี่ไม่ชอบโอ้ยโอ้ย พี่ไม่ชอบ โอ้ med kit ไปเอาก่อนนะไปเอา med kit ก่อนขอร้องรอแป๊บหนึ่งมึงอย่าล็อกนะมึงอย่าอ้าว เอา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 ไหมล่ะเอาไหมล่ะฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ชิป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 ของแท้ชิปของแท้ โอ้ย โอ้ยเอ้ย เหลือหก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 เอ้ยเหลือหกอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา22รีเลือดรีเลือดรีเลือด รีเลือด อือ อืออือ โอ้ยมึงปาระเบิดมาโอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เออโอ้ยมันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลังได้ไง มันอยู่ด้านเอ้ย แอบแอบ แอบมองเธออยู่นะจ้าแต่เธอไม่รู้บ้างเลย มายังหมดยังหมดยัง หมดยัง หมดแล้วเนาะ หมดแล้วมั้ง ใช่หรือเปล่า ปืนอะไรอ่ะ โอ้โห นี่แหละที่ต้องการ ลูกโม่ 50 กว่านัด โอ้ย รอดตาย รอดตายไปทีนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ดีนะรีเลือดให้ 50% เลยนะ นี่อะไรล่ะ เก็บก่อน เก็บ เอาปิด เปิดประตู โอ้ ตกใจหมด เอา พอดีเลย <laughs> เฮ้ย นี่มันเซียฟรอส เซียฟรอส เซียฟรอส เอ้ย ต้องเล็งให้มันยิง ยิงให้มันเล็ง อยู่ไหน มีเปล่า มีอีกไหม มีไหม เปิดประตูเช็ค เช็ค อ้าว เช็ค เช็ค มันต้องมีแหละ ไม่มีหรอกมั้ง เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ อ๋อ หลอนไปเอง เดี๋ยวมีคนโน้ตบอก บอกว่าอะไรวะ Freedom อิสระ ต้องการอิสระ แล้วก็เมืองนี้พร้อมที่จะ พร้อมอะไรสักอย่าง ผมแปลไม่ออกครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแปลมั่วไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าเอานะครับ ว่า <laughs> มันจะไม่รู้เรื่องราวที่แท้จริงกันนะครับ เออ เล่น เล่นไปก่อน เดี๋ยวให้มันสอน เดี๋ยวให้มันบอก เอ้า มึงตายได้ไงน่ะ หืม หมดหรือยัง โอเค เช็คก่อน เช็ค เฮ้ย โอเค เก็บกระสุนนะ เก็บกระสุนมา แป๊บ reload ก่อน เลือด 50 เองอะ med kit มีไหม เอานี่ไง มึง กูเจอ med kit แล้วจ้า โอ้ย ประทานพรเถอะ ใครละ ใคร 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 นัดเดียวไปมองเท่งอะ ปาระเบิดมาทำไม พี่ไม่ชอบ ระเบิด การ grenade grenade รานาต้า โอ้โห ใครวะเนี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย โง่อะไรวะ เออ ระเบิด โอ้ย เกือบโดนกู เดี๋ยวมันอยู่ห้องนี้เหรอ เราต้องสู้กับเจ้าตัวนี้เหรอท่านผู้ชม เอาแล้ว เอาแล้ว ปืนอะไรอ่ะ โอ้โห rocket launcher เหรอ มึงจะบ้า โอ้โห พร้อมเลยกระสุนทรอบเอว เอาละขาขาด ขาเทียมซะด้วย แล้วมองเห็นไหมน่ะ ต้องมาเจออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันได้ยินเสียงเหรอ เฮ้ย โอ้ กูว่าแล้ว โอ้ย โอ้ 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 มันตาบอดจริงด้วยครับท่านผู้ชม โอ้โหมันรู้โอ้ย โอ้ย มันรู้เดี๋ยว ตายสักทีสิวะ เอออย่างนั้นแหละเอากู skip กูกด skip เดี๋ยว เอาเป็นไรอ่ะ เอากด skip เฉยเลยขอโทษทีนะครับท่านผู้ชมแต่มันคงไม่พูดอะไรหรอกมั้งนะครับ เราก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับปืนก็ดี <laughs> โทษด้วยนะครับขออภัยนะครับเมื่อกี้กดมือมันเผลอไปโดน skip นะครับ แย่เลย แบบนี้ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับแล้วก็ จัดการบอสไปแล้วนะครับส่วนห้องนี้เปิดไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม นะ ว่าแต่มันที่ไหนวะเนี่ย ไหนว่ามึงว่าจะหาทางออกไงไม่ใช่เหรอ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหมึงยังโหลมา มึงยังหลบกูได้ melee นะมึงอะพวกมึง melee เหรอ ใช้ไม้ตีคนอื่นนะเจ็บนะจะบอกให้ เดี๋ยวมึงเจออะไรSMG ใช่ป่ะ ตรงนี้ไม่มี med kit ซะด้วย เอาไว้ก่อนครับ โอ้โห melee อุ้ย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  melee นัดเดียวไปมึงอะไปหวันเลย รู้สึกว่า map มันจะเยอะสักหน่อยนะ save เกมอะไร อะไรอะไรอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปลี่ยนกระสุนอยู่โอ้ยจิ้มจิ้มกูแสดงเดือด ไม่เป็นไรเอ้ากูกลับไปไม่ได้ สวยแล้วชิบหายแล้วของแท้เลยมึง มันมาแล้วนะ ยิงหัว อะไรเอาละวัดวัด เราก็ยืนให้มันยิงเนาะ ทำไมเราเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมทำไมเราเป็นคนอย่างนี้วะ งงว่ะนะครับไม่เข้าใจตัวเองเลยครับ ยืน reload เฉยเลย ใช่ไหมไปอยู่ไปมึงอ่ะอุ้ยโดนศพเพื่อนมึงปกป้องป้องปก เจอ shotgun กูสักหน่อยเลือดเหลือ71นะครับกระสุนก็โอ้โห100กว่าเลยนะ แบบโดนเล็งที่หัว เล็งที่หัวมันคือเล็งที่หัวมันใส่ขี้โม่ง ยิงที่ตัวไอ้เจ้านี่ อ้าวนัดเดียวโดนเลย นัดเดียวนอนเลยหลับเลยปืนอะไรอ่ะ ปืนนั่นเหรอปืนไอ้เอ้านี่ไง เอาไหนดีครับช่วงนี้50นัดนะเอานี้ดีกว่ามันนิ่งกว่านะครับคุ้มง่ายกว่านะครับ กระสุนเยอะก็จริงนะแต่มันไม่โดนนะดิ โอ้ย เฮ้ยทำไมไม่เป็นไรวะ อะไรอ่ะ โอ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยเกินไปมุ้ย คือมันเป็นไอตัวที่มีช่องว่างครับ ช่องว่างคือเสื้อ <laughs> มึงใส่เกราะไม่ครบหมดเหรอมึงจะเป็นไอรอนแมนใช่ไหมนะครับมีไอรอนแมนก็มา โอ้โหอะไรวะอย่างนี้ก็มีเหรอได้เหรอ ทางไหนเนี่ยเอาเราอ่านโน้ตก่อน นี่จะจำได้ว่าสถานที่อย่างนี้ มันพร้อม ทุกอย่าง ได้เวลาจบเรื่องนี้กันแล้วงั้นเหรอ ใช่หรือเปล่าผมแปลแบบไก่กานะครับปลากระป๋อง นะครับปลากระป๋องนะครับ แต่ถ้าเป็นไก่กระป๋องนี้ก็อีกอย่างนะครับ มันจะบูดเร็วหน่อยนะครับผม พูดอะไรไปนะมี med kit นะครับโอเคฉีดก่อนเต็มร้อย มาน้อยแต่ 100% นะครับ มาน้อยแต่ 100% ส่วนมันมา เป็นขโยงโอ้โห med kit อย่างเยอะผมว่านะคือนั่นไงมาแล้ว นัดไปหนึ่งหนึ่งเอ้ยโอ้มึงอย่ารัวมึงอย่ารัว ด้านหลัง เอ้ยไปจะไป อยู่ในมุมนี้ เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งยิง เอาไป เอานะเอาไปนะแทงมึงก่อนเลย โอ้ยโอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเหลือแค่นี้ โอ้โหอะไร อะไรจิ้ม อะไรแล้ว เหลือ22 22เดี๋ยวกูฉีดก่อน โอ้ยกูงง งงงูสองตัว โอ้ยโอ้ยเลือดเหลือน้อยแล้วไปเอาเบ็ดคิดก่อน เจอลูกซองกูทีเนี้ย มาดิ แน่จริงก็มาดิ รีโหลดกระสุนก่อน หมดยัง หมดแล้วเหรอ แหม นึกว่ามันจะมาเยอะกว่านี้ ตายกันเพียบเลยครับ เฮ้ย ผมไม่พูดไม่อะไรเลยนะ เก็บกระสุนก่อนนะ ประตูเปิดแล้ว หรือว่าจะเป็นราวนี้นะครับ อาจจะเป็นก็เป็นไปก็ได้นะครับ จะเจอบอสแล้วหรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้ ที่รู้คือยิงกางเกงมันนะครับ กางเกงมัน มันไม่ได้ใส่เกราะครบชุดนะครับ ความเป็นจริงแล้วการใส่เกราะกันกระสุนทั่วตัวนี่มันหนักมากเลยนะครับท่านผู้ชม มันก็แรงอยู่นี่หว่าปืนนี้ ผมมองว่าไม่แรงได้ไงวะเนี่ย นัดเดียว นัดเดียวเข้าไปเลย กางเกง กางเกง เออ ยิงขาโต้งก็ตายนะครับ ขาชิ้นตอนน้อยนะครับ ส่วนพวกนี้นี่ เออ ทีละนัด ทีละนัดไป เฮ้ย เอ้า มึงมาได้ยังไงกัน มึงลอยหลังกูเหรอ แอบลอยหลังกูเหรอ แอบตุ๋ยแล้วพวกมึงอะ นะ เมดคิทก่อน ทำงานได้ เออ จ๊ะเอ๋เบบี มีใครไหมจ๊ะ อย่าตา <laughs> อย่ามาตุ๋ยหลังกูนะ กูไม่รู้ กูไม่รู้เรื่อง ดูคนก่อนสิ โอ้ ประตูเปิดรออย่างงี้ ได้เวลาเซฟเกมแล้วหรือเปล่า เซฟเกมจริงๆด้วยท่านผู้ชม เออ ยิงไปนะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถึงจะคลิปสั้นหน่อยนะครับ จะได้มีคลิปไว้ดูนะครับ เผื่อไม่มีเวลาดูก็จะได้ดูแป๊บเดียวนะครับ โอเค <laughs> ประมาณนั้นเลยครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ถ้าคลิปไม่ยาวนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ